สวัสดีครับวันนี้วันที่ 27 มีนาคมนะครับ 2559 นะครับ ลูกค้ามาติดกับขโมย m slaz นะครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยปลั๊กสำเร็จรูปปลั๊กจะเสียบใต้ถังนะครับ กล่องกันขโมยอยู่ใต้เบาะ รีโมทไหนละ มาเป็นยังวางก็ได้ อันนี้ตึงบนล่นละ นี่กำลังติดตั้งนะครับ นี่ถอดกาบถอดอะไรออกเนาะ เดี๋ยวเรามากดล็อกให้ดูนะครับ กดล็อก2ครั้ง เอามือไอ้ก็ได้ไม่เป็นไร กดล็อก2ครั้งนะครับ ใครโดนรถนะครับ ไม่รบกวนชาวบ้านนะครับ แต่ไฟเลี้ยวจะออกเนาะ รถจะไม่ร้อง จะร้องต่อเมื่อมีคนมาแทง สมมุติกุญแจผีหรือกุญแจเราถ้าใครมาแทงนะครับ น้องลองบิดลองสตาร์ทรถดู บิดปุ๊บ ลองสตาร์ทหรอ สตาร์ทไม่ติดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อกดปลดล็อก แต่ถ้าลืมล็อกรถนะครับลองสตาร์ทรอสมมุติเราลืมล็อกรถ เราเห็นพอดีมีคนมาขโมยรถเรานะครับ กดคลายล็อกเลย ขโมยราคา 1,300 นะครับ ร้านมี 3 สาขานะครับ มีห้วยขวาง สมุทรปราการแล้วก็เชียงใหม่ ครับ คันนี้จะแกะยากหน่อยนะครับ ก็ ถอดเฟรมออกเนาะโอเคครับนี่เจ้าของรถ โอเคครับสวัสดีครับ Facebook นะครับ กันขโมยรถหรือเว็บไซต์นะครับ gm2u.com มี 4 ตัวนะครับ ตัว G ตัว M แล้วก็เลข 2 แล้วก็ตัว U แล้วก็ .com ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ